ความตายไม่ใช่ความดับสูญแต่คือการเดินทางต่อไปของจิต และเมื่อถึงวาระสุดท้าย สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่ร่างกายที่เราทิ้งไว้ แต่คือทิศทางของใจว่าจะพาเราไปที่ใด วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จัก2เส้นทาง 2วิธีแห่งการเตรียมใจตาย เพื่อให้โลกนี้และโลกหน้าเต็มไปด้วยแสงสว่างและความสงบ วิธีแรกคือเส้นทางแบบเถรวาท สั้นกระชับ แต่ทรงพลังที่สุด เมื่อวาระสุดท้ายใกล้มาถึง ให้ทำใจให้สงบ หายใจเบาๆ แล้วนึกถึงบุญที่เราเคยทำไว้ ไม่ว่าจะเป็นการให้ทาน การรักษาศีล หรือการภาวนา จากนั้นบริกรรมเพียงคำเดียว พุทโธ พุท พุทโธ หรือกล่าวว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ เมื่อใจเกาะกับพุทธคุณ ความหวาดกลัวทั้งปวงจะคลายลง เหลือเพียงความสงบอ่อนโยน พร้อมที่จะก้าวไปสู่สุคติ อีกวิธีหนึ่ง คือเส้นทางมหายานนิชิเรน สวดมนต์ว่าน้ำเมียวโฮเลงงีเขียว คำนี้หมายถึงขอน้อมชีวิตทั้งสิ้นแด่ธรรมะอันสูงสุด ทุกครั้งที่เราสวดคือการปลุกพุทธภาวะในใจให้ส่องแสงขึ้นจากกลางอก แสงที่ไม่มีวันดับ แสงที่เชื่อมเรากับจักรวาลแห่งธรรมะ และเมื่อใจมั่นคงไม่หวั่นไหว เราจะไม่กลัวความตายอีกต่อไป เพราะรู้แล้วว่าพุทธะอยู่ในตัวเรานี่เอง ขอบุญนี้จงเป็นประทีปส่องทางให้โลก ขอบุญนี้จงเป็นสะพานนำสรรพสัตว์ไปสู่สุคติ และขอบุญนี้จงเป็นสิ่งที่โลกจดจำว่าเราได้ร่วมสร้างไว้ด้วยกัน บุญนี้เพื่อสรรพสัตว์ทั้งปวง